นี่ไง JK อยู่เต็มเลย
ดิสไหน1.0น่ะเหรอ
ใช่ครับพี่ เพื่อนเข้าไปฟังไหม
ฟังดิ อะไรวะ
แต่
อะไรวะครับ
มุมผมเห็น
เปิดคลิปให้ดู
มันก็เท่ากันนะ
อะไรวะ
ไม่รู้
มึงดูดิอะไรอ่ะมันเปิดคลิปอะไรอ่ะ
อ้าว
เอาอะไรวะ
แต่ทางเรา JK ไม่ติดเนาะไฟล์ใหม่อ่ะไม่เอาหน่วยงานอ่ะ อยู่ที่เอสอ่ะเอาจะเอาไง
ใช่ใช่ใช่ได้หมด
ใช่ครับ
อ๋อให้ไฟใหม่
ไม่แต่ถ้าเอสมั่นใจเอสก็ได้นี่ไฟล์อ่ะ ถ้ามั่นใจว่าไอ้นี่ได้อ่ะ
ลุงพิติมาให้ลุงพิติคุยเลยก็ได้
เดี๋ยวคุยดิ
ใช่ใช่ให้ลุงคุยเลย
เพราะเมื่อกี้ลุงอยู่ในไฟอยู่นี่เมื่อกี้ลุง
ทำไมครับ
พี่ติเลย
มีอะไรครับ ขอตั้งแต่ต้นได้ไหม
พี่ติเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือตอนนี้ครับ พี่ไข่หวานเขา มาบอกว่าเราจะเอายังไงดีกับ ไฟเมื่อกี้เนี่ยพี่ที่กระดาษเททรายอ่ะเพราะว่าเมืองไม่รู้จะเปิดตอนไหนเขาติดต่อหลังบ้านไม่ได้ ทีนี้เขาก็เลยให้ข้อเสนอมาว่าให้เราไฟใหม่ โดยที่ไม่เอาหน่วยงานตลอมา
ไม่ก็อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเรานัด
ฝั่งเอสเขาบอกว่าไฟเขากำลังได้เปรียบ
ฮะ
แต่ฝั่งเราไม่ติดไม่มีปัญหาไงแต่เอสเขาบอกว่าไฟเขากำลังได้เปรียบ เขาก็เลยเปิด overlay ให้ดูเมื่อกี้นี้
เอางี้ไหมก็คือ JK โอเคใช่ไหมครับตรงเนี้ยงั้นผมก็ไม่อะไรแล้วครับก็คือจะ fight ใหม่ก็ได้ครับ
ไม่ก็ fight ใหม่ก็เดี๋ยวถ้าเซิร์ฟมันเปิดตอนไหนก็ reset กันใหม่ก็ได้แล้วค่อยมา fight กันตรง40 40ก็ได้ ได้30
คุยกันในรูปแบบอื่นได้นะอันนี้เป็นแค่ของที่แบบนายกเสนอไปนะครับเราทั้งสองฝั่งลองคุยเจรจาเสนอกันเองได้นะ
ทางเอสยังไงนะครับทางเอสว่าไฟใหม่ก็ได้ใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ครับตอนนี้คือไฟใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะยาวครับ เพราะมันอีกหลายร้อยใบเลยครับ
แล้วตรงนั้นใครอยู่บ้างอ่ะ มีจำได้ไหมครับหรือว่ายังไง
โอ้โหผมจะจำได้ไงว่าใครอยู่บ้างแต่คือ พวกคุณตีตำรวจอะครับคือจังหวะนั้นถ้าคือฮาคิหมดอะเขาก็สามารถจับคนที่ตีเขาได้เพราะมันไม่ได้เขตเลเบลอะ
โอ้ แล้วเกี่ยวอะไรกับไฟเราอะครับว่าไง
อ้าวเกี่ยวดีครับถ้าเกิดว่าผมยื้อจนฮาคิหมดเขาก็สามารถจับคุณได้หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าเนี่ยผมมานั่งเถียงเนี่ยก็คือมันไม่จบหรอกครับก็คือเอาใหม่ก็ได้ครับ
อือหือก็ตามนั้นครับเอาใหม่ก็ได้ไม่ได้มีติดครับ
ถ้าแต่เคสอะถ้าเคสที่อุ้มอยู่ก็คืออุ้มต่อนะ
อืม
เพราะว่าผมอุ้มเหลือ1 นาทีกว่าๆนะ
อือหือ
บางคนเหลือ5 นาที
มันไม่ได้ผิดทั้ง S ไม่ผิดทั้ง JK ครับผิดที่เซิร์ฟครับ ถ้ามันไม่แตกมันก็คงรู้ผลไปแล้ว ก็ตามมาครับแอดมิน ใช้ใหม่ครับ
อ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเป็นตามนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเป็นตามนี้นะครับก็คือ fight ใหม่แต่ว่า ก็เพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับก็ หน่วยงานไม่ยุ่งนะครับเพราะว่า ทางฝั่งของธนาคารก็เปิดฮาคิเนาะ
ครับ
แต่ว่าคำว่าหน่วยงานไม่ยุ่งคำว่าหน่วยงาน คำว่าหน่วยงานไม่ยุ่งไม่ได้แปลว่าเขาไม่ standby นะครับแจ้งก่อนนะ หน่วยงานไม่ยุ่งก็คือไม่ อารมณ์เหมือนกับเปิดฮาคิ
ไม่เข้าในวงไง
ใช่ครับถูกต้องอารมณ์เหมือนเปิดฮาคิอยู่แค่นั้นเองครับ
เข้าใจอยู่
fight เสร็จเขาก็ standby เหมือนเดิมถ้าคุณเอาศพออกเขาไล่เหมือนเดิมเลยนะครับ
แล้วจำนวนคนที่เล่นนี่ต้อง คนที่อยู่ใน fight เหมือนเดิมมั้ยหรือว่าต้องเอามาครบเลย
คนที่อยู่ใน fight เหมือนเดิมครับในเหตุการณ์นั้นเดี๋ยวจะขอภาพเป็นภาพหลักฐานแล้วกันใช้คำว่าเป็นภาพหลักฐานข้างนอกแล้วกันครับแบบเป็น overlay เป็นอะไรอย่างนี้ครับมาหาในเรื่องของจำนวนกันเนาะ
ได้ครับ ตามน้องครับ อาริกาโต
แล้วเซิร์ฟเปิดตอนไหนครับ
อันนี้ทางฝั่งเซิร์ชโอเคไหมครับ
แล้วเซิร์ฟเปิดตอนไหนครับ ฮัลโหลได้ยินปะได้ยินปะ รอ
ไอ้นี่ผมถาม JK ว่าอุ้มพวกผมอยู่กี่คนครับพอจะ รู้ไหม
เบสวันอุ้มหนึ่งพี่บ๊อบอุ้มหนึ่งใครอีกอะ
มีประมาณ4เคสครับที่แจ้ง
มีผมอุ้มอีกหนึ่งครับไม่ได้
ผมก็อุ้มอีกหนึ่งครับ ห้าปะ
นับตามให้ผมหน่อยครับ
ก็ห้าครับ
รู้อะ
อ่ะน้ำใหม่เบสหนึ่งพี่บ๊อบสองพี่เต๋ยสาม
ผม
พี่เอฟสี่
ปะโดห้า
ไม่ผมไม่ขึ้นไม่
โดห้า
ให้น้องพูด
แล้วต่อไปครับเรื่องของเวลาครับจะเริ่มเล่นกันกี่โมงดีครับ เพราะว่าวันนี้คงไม่
วันนี้คงไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้เมื่อไหร่
ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเซิร์ฟอะผม
ใช่ครับยังไงก็ไม่ได้ครับเซิร์ฟ
โอเคครับงั้นก็เริ่มพรุ่งนี้
ขอเป็นเวลาที่สองแก๊งสะดวกแล้วกันนะครับ
เอา
เพียรพรุ่งนี้น้องมีภาคนะ
เออไปเลยครับหมายถึงว่าให้เออไปเลยอะ ส่วนที่เหลือที่เพิ่งลากหรืออะไรก็ค่อยมาเล่นกันใหม่
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเวลาผมอะอุ้มเหลือ1 นาทีครึ่งใช่ไหมถ้าผมเออของผมเออเสร็จอะผมก็จะไปเติมเพื่อน
ก็ใช่ไงก็คือให้มันเออไปเลยครับก็คือมา fight เลยครับ
ก็คือเออแล้วตอนนั้นเลยเหรอเริ่ม fight ปุ๊บเออเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคงั้นได้ครับ
นั่นก็คือห้าคนถ้าไอตีถามนี่ก็คือห้าคนให้เอ๋อเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
ทั้งห้าเคสให้เอ๋อหมดเลยเหรอ
ไม่
ครับ
ที่จะเออดีครับแล้วก็ที่เหลือที่บอกว่าเหลือสัก4-5เคสก็ค่อยไปไล่กันใหม่ครับ
โอเคก็มีแค่เคสบ๊อบเคสเดียวนะที่เหลือ1 นาทีครึ่งอ่ะ อันนี้แย้งได้นะถ้าเวลาคนโดนอุ้มไม่ตรงอะไรเงี้ยเหลืออีก40 นาทีแต่บ๊อบบอกเหลืออีก1 นาทีอย่างเงี้ย แย้งได้นะ
เราเยอะกว่าเขา
เขาเป็นคนพิมพ์เองแล้วเขาก็แก้ไขข้อความ
เราเยอะกว่าเขานะเอาจริงๆอะ
ในห้องรีเมคอะ
เขาบอกว่าเขาได้เปรียบเหรอวะ
ผมดูทันเนี่ย
ได้เปรียบยังไงวะมันมีพวกล้มอยู่เนี่ย
รบกวนขอสรุปเวลาให้ผมหน่อยครับผมจะได้แจ้งกับหน่วยงานแล้วก็แจ้งกับทาง DC ด้วย
เนี่ยกำลังชุบกันอยู่นะ เขาได้เปรียบยังไงวะ
เรื่องเวลาขอแป๊บ
ได้ครับได้ครับ
TS ใน TS นะน้องพรุ่งนี้น้องไม่อยู่นะพี่เป็นคนเลือกเลยเวลา
กี่โมง3 ทุ่มก็ได้บอกไป3 ทุ่มก็ได้
3 ทุ่มครับ3 ทุ่มเริ่มไฟ
เขาสะดวกปะถามก่อน
สะดวกไหมเซิร์ชสะดวก
3 ทุ่มเข้าครบไหมครับ เอ้ยยังไงก็ต้องเข้าครบอยู่แล้วนี่เนาะเพราะว่าเป็นกฎของประเทศอยู่แล้วเป็นกฎของ TC อยู่แล้ว
ทุ่ม 2 ทุ่มได้ไหมครับเพราะว่ามันมีเคสอุ้มอยู่ครับ
แล้ว2 ทุ่มครึ่งก็ได้ไปสอง
2 ทุ่มครึ่งครับ
ครึ่ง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 กลางกลาง
ครึ่งกลางกลาง เอสว่าไงครับ
เดี๋ยวผมจะนับที่ว่าเหลืออีกคนมาเดี๋ยวผมจะนับนะ เอาวงเนี้ย เซิร์ฟจะใกล้แตกแต่เซิร์ฟจะใกล้แตกเอาศพออกไปด้วยนะหนึ่งศพ เซิร์ฟใกล้แตกแล้วนะเซิร์ฟแตกแล้ว หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก น่าจะไม่ตายวะหกยืนก่อนเจ็ดแปดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
เมื่อกี้เท่าไหร่2 ทุ่มครึ่งครับ
ใช่ครับ
แปดพอกันรวมผมเก้า
สองทุ่มครึ่งนี่คือเข้ากันแล้วก็ fight กันหรือว่ายังไงครับ
2 ทุ่มครึ่งก็ ไปไงครับ
งั้นเป็นแบบนี้ไหมครับงั้นเดี๋ยวเป็นแบบนี้ไหมก็คือ
พอกันนะ
พอถึงใกล้ๆถึงเวลาครับช่วงก่อนถึงเวลาสัก2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 15ให้มารวมกัน
พวกนี้ล้ม
แล้วเดี๋ยว
พวกนี้ล้มไม่เฉยไม่ได้ตาย
ทีมงานแอดมินนะครับ
ล้ม
จะไปจัดสถานที่ให้แล้วพอถึงเวลากำหนดตามที่ตกลงกันไว้ปุ๊บให้ตำรวจประกาศแล้วพวกคุณเริ่มกันได้เลยดีไหม
ล้มอยู่
จะได้แบบมีสัญญาณจะได้แบบว่าไม่ต้องมาแบบคอยแบบ เอ้ยคนนู้นยังไม่มาคนนี้ยังไม่มายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
สองสาม
จะได้แบบไม่ต้องมีข้อกังขากันว่า
สี่ห้า
เอ้ยอันนี้ตั้งใจดึงเวลาให้นานขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าดีไหม
แปดเก้าสิบ
ได้หมดเลยครับ เพราะว่าอีกนานนะไฟนี้คงไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้น
เก้าสิบอ่ะรวมนับที่นอนอ่ะนับที่นอนหมดเลย
เอาที่
เซิร์ชว่าไงครับ
หนึ่งสองโอ้ยผมเยอะกว่าไฟเนี่ยยังไงก็เยอะกว่า เนี่ยมันมีคนมุดดินด้วยผมไม่ได้นับเห็นปะมีคนมุดดินอยู่ตรงนี้ด้วยหนึ่งคนเนี่ยตะกี้เนี่ย
ฝั่งของเซิร์ชว่าไงเอ่ย
เนี่ยไหลอยู่เนี่ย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 ยังไม่ตายด้วย เยอะกว่า ยังไงพวกผมก็เยอะกว่า เยอะกว่าเยอะเลยเนี่ย ดูดิ อยู่บนรถด้วย เยอะกว่ายังไงก็เยอะกว่า มันโดนระเบิดสตันกันสลบเนี่ย เยอะกว่า เยอะกว่า
เอาตามนั้นเลยก็ได้ครับนายกผมได้หมดเลย
มีคน บอกบนรถอีกสองสามคนเลยเออ
อ่ะทาง JK ตกลงไหมครับ
ครับ
มีการ
ก็คือ2 ทุ่มถึงสองทุ่ม 15เรียกรวม
ใช่ครับ
เรียกตามนู่นล่าสองทุ่มครึ่งเริ่มไฟโอเคตามนั้น
ใช่ ครับ ได้เนาะ
ครับผม
อ่ะโอเคงั้นผมขออนุญาตสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ
User was moved to your channel.
ก็สรุป take 2นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับจะเริ่ม
ไอ้แจ้งพวกเราสองทุ่มสอง
เวลาสองทุ่มนะครับ
ทุ่ม
สองทุ่มเราต้องมา
เริ่มไฟท์สองทุ่มครึ่งนะครับ
ใช่
โอเคพี่
ก็ทุกคนยืนหมดนะครับ ในคลิปไม่ว่าจะใครจะนอนอยู่หรืออะไรก็ตามแต่ทุกคนยืนหมดนะครับ เป็น fight ใหม่นะครับตำรวจไม่เข้าไปยุ่งกับ fight standby อย่างเดียวนะครับ fight ฝั่งไหนชนะนะครับ ถ้าไม่ห่อกันไม่มีปัญหานะครับ ถ้าห่อกันเมื่อไหร่ตำรวจสามารถเข้าได้นะครับ
ครับผมแล้วจำนวนตำรวจนะครับผมจำนวน
จำนวนหน่วยงาน
ตำรวจนะตอนนั้น
อะตอม
คงจะ
ล่าสุดตำรวจเหลือเท่าไหร่ ในเมือง
ล่าสุดเหรอ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง
ประมาณ10 19ครับ19 20ประมาณเนี้ย
อ่ะ19 ถึง 20 คน
เขาเข้ามาเพิ่มเหรอ ทาง JK มีใครรู้ไหมครับ ตอนนั้นกดดูมัน15เมื่อตอนก่อนหน้านี้แต่ไม่รู้นะว่าไฟตอนนั้นอ่ะเขาเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ถามไม่เฉย
เรื่องของจำนวนตำรวจเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะ เพราะว่าหนึ่งมันมีเคสนอกด้วย เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องถือเคสชีวิตเป็นหลักด้วยอยู่แล้วนะครับ ก็มา standby ระงับไฟก็คือปกติอยู่แล้ว
ไอ้จีถามที่ฮาคิต้องรีใหม่ไหมหรือว่าต้อง
นะครับ
fight ปุ๊บแล้วเปิดฮาคิ
เพราะว่า เมื่อกี้นี้เคสนอกเราไม่ได้ตกลงกันว่าจะยกเอ๋อถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเคสนอกก็ยังต้องมีตำรวจไปไล่นะครับ
ครับผม คืออันนี้เอาให้ชัวร์นะคือตรงไฟตรงนั้นนะตำรวจไม่ยุ่งเราไม่จำเป็นต้องเปิดฮาคีเนาะ
ใช่ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นการยกประโยชน์ให้กับจันทร์อังคารนะจันทร์อังคารจะได้เปรียบเต็มๆเลยนะแต่ว่าจะส่วนทางเซิร์ชก็จะได้เปรียบส่วนทางเซิร์ชก็จะไม่เสียเปรียบมากตรงที่ว่าคนนอนได้ยืนนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือเหตุผลที่จัดแบบนี้นะครับที่เสนอไปแบบนี้นะ ก็ คนนอนได้ยืนนะครับ ส่วนจันทร์อังคารก็ได้ fight นะครับ ถ้าชนะได้ ก็ได้อุ้มนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ชหรือจันทร์อังคาร จะอุ้มไม่อุ้มอันนี้แล้วแต่พวกคุณตัดสินใจนะครับ ส่วนหน่วยงานผมไม่เข้าไปยุ่งกับ fight ไม่มีการยิงสกัดหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ standby อย่างเดียว ถ้าพวกคุณนำศพออกตำรวจตามแค่นั้นเลยครับ มีแค่นี้เลย
ถ้าห่อถ้าเริ่มห่อก็ระงับปกติ
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
อันนี้จาก TC นะครับ ขอถามอีกรอบก็คือถ้าตลอเอ้ยถ้าห่อปุ๊บตลอคือจับเลยใช่ไหมครับ ก็คือ ไม่หรือว่าต้องรอเขาขับรถออกไปก่อนถึงจะเริ่มจับ
ผมเสนอได้ไหมอ่ะพี่คอน
เชิญคุยกันได้เลยครับ เพราะว่าคนเล่นคือพวกคุณทั้งหมดเลย
เอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวให้ TC มาเปิดฮาคิแทนพวกคุณแทน เหมือน พวกคุณไม่ต้องใช้ฮาคิส่วนตัวตัวเองอะ ตลอดจะได้ไม่เข้าไปยุ่งด้วยเพราะตอนนั้นคุณเปิดฮาคิกันอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ ที่ผมเห็นในสายตานะ
แต่ไฟมันกินกันแล้วครับมีคนล้มมีคน
คือจุดที่เปิดฮาคิเนี่ยมันไม่ใช่จุดเริ่มต้นนาทีที่เริ่มไฟครับ มันเป็นจุดที่รู้สึกว่าเราคืนแล้วเราถึงเริ่มเปิดฮาคิอ่ะอันนี้ตำรวจพอนึกภาพออกปะ เราไม่ได้เปิดฮาคิตั้งแต่ต้นเพื่อตีกันอะไรเงี้ยเราเปิดฮาคิตอนที่เขาล้มเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคครับงั้น get ละ get ละ
งั้นจะเอายังไงกับฮาคิครับ เพราะว่าหรือว่าจะคุยกันว่า ออกไปก่อน หรือว่าจะเป็นการ พอเข้าได้เลยยังไง
เดี๋ยวผมเข้าอีกคอมเครื่องหนึ่ง
ยังไงก็ได้เนาะ เอาละครับว่าไงครับ
ผมเล่นให้ได้หมดเลยครับ
พี่คอนพี่
ว่าไงครับ
คือในกรณีที่มันตรงมันมีไฟตรงนั้นน่ะในคือมันมีคนโดนหมายจับผมด้วยอันนี้ผมต้องยกเลิกไหมหรือว่าต่อไปเลย
ประกาศไปหรือยังครับหมายจับ
ประกาศแล้วครับพี่
ประกาศชื่อไปแล้วเนาะ
ใช่
แสดงว่าหมายจับเขาติดตัวอันนี้ไม่มีผลอยู่แล้วครับ ก็ยังเป็นโดนหมายจับต่อไปครับ
พี่จะได้ไม่ยกเลิกของครับ
อ่า จันทร์อังคารครับเขาบอกว่าทางเซิร์ชบอกว่ายังไงก็ได้ครับจันทร์อังคารอยากเล่นรูปแบบไหนครับ ห่อปุ๊บตำรวจชาร์จเลยหรือว่าขึ้นรถแล้วก็ออกก่อนตำรวจค่อยตามครับ
ไม่ก็จะมีฮาคิอยู่แล้วไม่ใช่เหรอก็เรา fight กันจบห่อปุ๊บก็เปิดฮาคิไม่ใช่เหรอครับหรือว่ายังไงหรือว่าเขา
คืออย่างนี้ครับคุณลุงเพราะว่า ด้วยความที่ว่าพอกลืนปุ๊บเนี่ยเลยเปิดฮาคิถูกต้องไหมครับ แล้วก็เราไม่สามารถมาย้อนเวลาฮาคิได้ว่า ฮาคิณตรงนั้นเนี่ยเหลือเวลากี่นาทีนะครับ ในการ fight อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะนำฮาคิกลับมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าถ้าตามฮาคิเล่นได้เนี่ยตำรวจเขาสามารถระงับเหตุได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แพ้หรือชนะก็ได้ถูกต้องไหมครับ
อันนี้ผมลองเสนอได้ไหมครับ
ได้ลองพูดเลย
ก็คือใครกลืนก็เปิดฮาคีครับเล่นเหมือนปกติเลยครับอันนี้ JK โอเคไหมครับ
แต่ทีนี้ผมทาง TC ก็ต้องคืนฮาคิให้ JK ด้วยนะครับ
ใช่ครับต้องคืนครับมันต้องคืนอยู่แล้วครับผมก็ต้องคืนครับผมเปิดฮาคีเกาะฮาคีเลือดไปด้วย
อืม
ถ้าเราเริ่ม fight แล้วตำรวจมันก็ยิงมั่วสกัดมั่วเลยเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิด fight กันก่อนครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกลืนใครอะไรครับก็คือค่อยเปิดอะเหมือน
ตำรวจเขา
เหมือนเล่น story ปกติเลยครับแค่ตำรวจยังไม่ยุ่งตอนที่เราตีกันเฉยๆแค่นั้นเอง
สุดท้ายมันก็ต้องเปิดตอนห่ออยู่แล้วนี่
สุดท้ายเปิดตอนห่อครับ
ก็ นึกภาพออกก็ที่ผมพูดนะครับก็เปิดตอนห่อก็ตีกันปกติตำรวจไม่ยุ่งพอเริ่มกลืนปุ๊บก็เริ่มเปิดฮาคิ
โอเคไหมครับอย่างนี้
ก็คือทั้งสองฝั่งอยากได้ในรูปแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
แบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาแบบนี้ก็ได้
ถ้างั้นก็ต้องเข้าข้อเสนอของเซิร์ชนะครับ ก็คือคืนฮาคิหมดเลยทั้งสองฝั่งนะครับ
ต้องดูก่อนว่าถ้า rollback แล้วของมันกลับมา ก็ TC ก็จะไม่ต้องคืนแต่ถ้า rollback เดี๋ยวให้น้องที่เช็คฮาคีเขาจัดการครับให้ครับ แครอทอยู่ไหมแครอท
เป็นอันว่าเรื่องนี้ตกลงเนาะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ก็คือ fight กันไปเลย fight กันให้สบายใจ แล้วก็ถ้าจะห่อก็ค่อยฮาคิหรือว่าใครเห็นสมควรจังหวะไหนฮาคิก็ค่อยฮาคิของแต่ละ ฝั่งไปเลยอันนี้โอเคเนาะ
เฮ้ยแจ้ง ว่าพรุ่งนี้2 ทุ่มมึงตื่นไหวไหมเนี่ยไอ้เซิร์กอะ
เซิร์ชโอเคครับ
เซิร์ชโอเคครับฝั่งของจันทร์อังคารโอเคไหมครับ
เซิร์กเลยพี่
โอเคครับโอเคครับ
ฝั่งของจันทร์อังคารก็โอเค
เฮ้ย
แล้วเรื่องคนใน fight ล่ะครับ
นี่ครับกำลังเลยงั้นเดี๋ยว
2 ทุ่มเลยพี่
2 ทุ่มพรุ่งนี้มึงตื่นไหวปะเนี่ย วันนี้
น่าจะไหวน่าจะไหวมั้งพี่
เพราะว่าเนี่ยมันต้อง take 2 ทุ่มไง
โอเคพี่
มึงต้องมา
โอเคพี่จัดไปจัดไปจัดไป
ไปได้มากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานของพวกคุณนะครับ ว่ามีความเหลื่อมล้ำกันมากขนาดไหน ถ้าใครมีหลักฐานที่ชัดเจนจำนวนคนแม่นยำผมก็ตามคลิปหลักฐานที่มีเลยครับ
อืม ได้ครับได้ผมว่าพวกผมน่าจะมีกันครบนะ หลักฐาน
อ่ะส่วนเคสของ คุณบ๊อบจันทร์อังคารอันนี้ยังเป็นตามเงื่อนไขเดิมเนาะก็คือปล่อยเอ๋อเลยถูกต้องไหมครับ เคสที่ว่าเหลือนาที30
ปล่อยเออเลยครับปล่อยเออเลย
อ่ะโอเคครับงั้นนับเอ๋อเลยนะ TC
มันต้องรู้ด้วยว่าครับเขาชื่ออะไรครับ
ชื่อยากิครับ
ยากิครับยากิโซบะ
โอเคครับเดี๋ยว จัดการให้ครับ
ถามหน่อยครับแล้วตำรวจอย่างเงี้ยตำรวจอยู่ตรงผมหมดเลยไหมครับตรงที่
ไม่หมดสิครับเพราะว่ามีเคสนอกด้วยครับเดี๋ยวเราจะทำการรีเมคเคสนอกก่อนนะครับเราจะทำการรีเมคเคสนอกคือเคสที่เหลือก่อน
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ตำรวจเนี่ยไอ้ที่อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยหน้าล่าสุดเนี่ยที่ผมบวกกันเนี่ย คือตำรวจอยู่ตรงนี้เยอะไหมครับหมายถึง
เอ้ยถ้าหน้างานลุงมีประมาณแค่6 กับ 7 คนที่เหลือก็ตำรวจตรงที่กระดาษทะเลทรายก็ตายหมดแล้วก็ไปกลับทำคดีสนประมาณ 5-6 คนเองครับถ้าอยู่หน้างานแค่6-7 คนเอง
โอเคโอเค
อ่ะก็ในเมื่อรู้จำนวนตำรวจที่ชัดเจนก็เอาจำนวนตำรวจนั้นมาเล่นที่เดิมนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทำการรีเมคเคสนอกก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นเคสนอกผมจะทำการรีเมคเคสนอกก่อนนะ เพื่อที่จะได้ดึงในส่วนของจำนวนตำรวจไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่มาโถมกับ story ที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้
เอา ขอให้เซิร์ฟไม่แตกครับแค่นั้นเลย
เรื่องนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเดี๋ยว พูด <laughs> รับปากไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดลองอยู่กำลังหาสาเหตุที่ชัดเจน เพราะว่าตอนนี้ทุกปัญหาที่เจอเนี่ยทาง dev ได้แก้ไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ สาเหตุเกิดจาก กินอินเทอร์เน็ตเป็นจำนวนมากเกินไปนะครับมันเลยทำให้เซิร์ฟ ไม่สามารถ run ต่อได้นะครับ
ตรงนี้เรียบร้อยนะผมแยกย้ายได้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้แยกย้ายได้เลยครับขอบคุณมากครับทั้งจันทร์อังคารแล้วก็ทั้งเซิร์ชครับ
ไอ้เป๊ปมึงเช็คคนด้วยนะเว้ยน้องเอามาให้ครบนะ40อ่ะ
ได้ครับพี่
ไอ้30อ่ะต้องมาให้ครบนะ
พรุ่งนี้ไม่อยู่นะ
อยู่ในนี้ด้วย
เออพี่ตีไม่อยู่นี่พี่พวกเนี้ย
กูอยากดูแข่งด้วยเว้ยวันพรุ่งนี้อยาก
ใช่พรุ่งนี้ควรได้ดูแข่ง
กูอยากดูแข่ง
มันเป็นศึกทุกอย่างอ่ะ
ใช่อยากดูแข่งด้วยว่าเราจะอาจจะได้เจอกับใคร
ศึกที่พังทุกอย่าง
พรุ่งนี้ก็ดูไฟอ่ะดูไฟแหละ ไม่แล้วสรุปมึงได้ไป
ภาค
กี่คน
ไปภาคคนเดียวเอ้ยไม่ไปภาคเป็นไม้หลัก มากะเว่าไม่เรากับมากะเว่าเราซื้อตึกไปไก่อันนี้เขาจ้างเลยนะ
ใช่เท่าไหร่จ้างได้
250 ๆเออ
เอาดี
จะต้องไปไง